ก็อีกออปชันหนึ่งนะครับผมเป็นออปชัน ยกหางวางหางนะครับขึ้นลงด้านนอกนะท่านผู้ชมตัวนี้นะสามารถกดปุ่มนะครับแล้วก็ทำให้ อุปกรณ์ต่อพ่วงสามจุดของเรามันยกขึ้นได้นะครับผมเอาไว้ใช้กับ เวลาที่เราใส่อุปกรณ์ต่อพ่วงเนาะคนเดียวนะอ่าตัวนี้สะดวกสบายนะครับแล้วก็ ปุ่ม กด สั่งงาน พี ที โอ แล้วก็ปลด พี ที โอ ด้านนอกด้วยนะเป็นออปชันอีกออปชันหนึ่งที่สุดยอดเลยทีเดียวนะ มหินทราอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมรถแทรกเตอร์มหินทราอีกรุ่นนะอ่าเป็นรุ่นหนึ่งร้อยสิบแรงม้าตู้แอร์คันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูสเปคมาเจาะสเปคของตัวรถด้วยกันว่ารถแทรกเตอร์คันนี้มันมีออปชั่นอะไรที่น่าใช้นะครับอ่าในงานไร่ของเราเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถด้วยกันเนาะอ่าเริ่มจากด้านหน้าเนาะ อ่าไฟหน้า projector lamp นะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะ อ่าให้วัสดุเกรดพรีเมียมมาเลยนะ ฝากระโปรงหน้าก็เป็นแบบชิ้นเดียวยกขึ้นทั้งบานนะท่านผู้ชม อ่าตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงขึ้นแล้วก็ดูเครื่องยนต์เนาะว่าด้านใน นะครับมัน จะเป็น ชิ้นงานลักษณะไหนนะครับสำหรับด้านหน้าของตัวรถเนาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แทรกเตอร์รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์เปอร์กินนะท่านผู้ชมใช้เครื่องยนต์เปอร์กินความจุกระบอกสูบ สี่พันสี่ร้อย ซีซีนะอ่า สี่พันสี่ร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยสิบแรงม้าที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะ อ่าแรงบิดสูงสุดนะครับ สี่ร้อยสิบหก นิวตันนะท่านผู้ชม สี่ร้อยสิบหก นิวตันนะครับเครื่องยนต์สี่สูบ นะครับเครื่องยนต์สี่สูบ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยปั๊มโซล่าแรงดันสูงนะอ่ายังไม่เป็น common rail นะท่านผู้ชมยังเป็นเครื่อง manual อยู่เครื่องธรรมดานะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องธรรมดาก็ รถคันนี้ตอบโจทย์นะ อ่านะครับผม เดี๋ยวมาดูออปชันด้านหน้าเนาะอ่ามาพร้อมกับ อินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็ออยล์คูลเลอร์ด้วยนะท่านผู้ชมคันนี้นะ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ระบายความร้อนของ ไอ ดี นะให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมตัวนี้ก็ ออยล์คูลเลอร์ของน้ำมัน ไฮดรอลิกนะครับตัวนี้นะ อ่าส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเทอร์โบชาร์จนะท่านผู้ชม นะครับเทอร์โบชาร์จก็จะประมาณนี้นะอ่าลูกใหญ่มากนะ เครื่องเปอร์กินนะ สี่พันสี่ร้อย ซีซี ก็ อ่าเป็นเครื่องยนต์ที่มาจากสัญชาติของประเทศอังกฤษนะท่านผู้ชมมาตรฐาน สูงมากแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับในระดับโลกอยู่แล้วนะเครื่องเปอร์กินนะอ่าตัวนี้นะ นะครับให้คุณลูกค้ามั่นใจในคุณภาพได้นะครับอืมตัวนี้นะ ส่วนเพลาหน้าเป็นเพลาหน้าเป็นแบรนด์เขาเองนะท่านผู้ชม เป็นเพลาหน้าแบบเปิดนะ อ่าไม่ใช่คาราโลไม่ใช่ แซด เอฟ นะเป็นแบรนด์เขาเองนะครับนี่นะ เพลาหน้าแบบเปิดรับงานหนักได้ดีอัดงานหนักได้ดีแน่นอนนะ ตัวนี้นะ กระบอกชักเลี้ยวนะครับออกแบบให้อยู่ด้านหลังของเสื้อเพลาหน้านะอ่าออกแบบมาได้ดีมากนะครับ ลดการชนตอชนไม้ชนหินได้ดีอย่างสุดยอดเลยนะครับก็จะมีลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักต่อมาหาชุดคอไม้อย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม อ่านะครับ เฟืองจักรวาลนะด้านหน้านะอ่าตัวนี้นะแข็งแรงทนทานบำรุงรักษาง่ายนะอ่าใช้งานได้ยาวๆนะครับไม่มีเสียงหอนจาก ฟันเฟืองในการทำงานด้วยนะครับ รถคันนี้มีระบบลมนะ มีระบบลมที่ต่อไปหาลูกเทรลเลอร์ได้ด้วยในกรณีที่เราเอารถคันนี้ไปลากลูกพ่วงนะลูกพ่วงรถสิบล้อนะครับอ่านะเขามีระบบ ปล่อยลมไปหาระบบเบรกของ รถเทรลเลอร์ด้านหลังด้วยอ่าถือว่าดีมากนะครับตัวนี้นะอ่าเป็น option อีก option หนึ่งที่ทาง ยุโรปนะครับเขาใช้กันแล้วก็แล้วก็แล้วก็จะมีปั๊มลมเอ้ยไม่ใช่ปั๊มลมสินะครับหม้อพักลมอยู่ด้านล่างอย่างนี้ด้วยนะ <laughs> นะครับ ส่วนระบบคลัตช์รถรถแทรกเตอร์คันนี้ใช้ระบบคลัตช์คู่แบบแห้งนะท่านผู้ชมระบบคลัตช์คู่แบบแห้งนะยังไม่ใช้ระบบไฮคลัตช์ไฮดรอลิกนะ เป็นระบบคลัตช์คู่แบบแห้งแบบ manual ธรรมดาของเรามีปั๊มลมให้ด้วยนะ ปั๊มลมให้ด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านขึ้นไปดูด้านในของตัวรถเนาะ ในด้านในตู้แอร์เนาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับตู้แอร์ของรถแทรกเตอร์คันนี้ก็ประกอบมาจากเมืองนอกทั้งคันเลยนะประกอบจากไลน์ผลิตเลย นะครับมี สายลมไว้เป่ากรองทำความสะอาดด้วยกรองแอร์กรองอากาศอะไรประมาณนี้นะมี option เข้ามานะครับ สำหรับรถแทรกเตอร์คันนี้ก่อนอื่นต้องขอแจ้งไว้ก่อนว่าระบบเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ระบบคลัตช์เนี่ยมันจะเป็น manual นะ ส่วนระบบเกียร์มันจะเป็นระบบ manual กึ่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม อ่าเป็นเกียร์ manual กึ่งอิเล็กทรอนิกส์ อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับก็คือ เกียร์รถเนี่ยนะครับมันจะมีเกียร์ทั้งหมดอยู่สิบหกเกียร์นะท่านผู้ชมสิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอยหลังนะ พร้อม option นะครับเกียร์ Power Shift Low High นะอ่า Power Shift Low High สามารถ ปรับเปลี่ยน รอบ low รอบ high ได้ตั้งหากนะครับผมตัวนี้นะคือมันจะมี อ่าเดี๋ยวอธิบายเรื่องระบบเกียร์ให้ฟังก่อนเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ซินอ่าเป็นเกียร์ synchro shuttle นะ เป็นเกียร์ synchro shuttle เกียร์หลักยี่ห้อของเกียร์เป็นยี่ห้อ แซด เอฟ นะท่านผู้ชมตัวนี้นะเป็นยี่ห้อ แซด เอฟ คันเกียร์จะมีทั้งหมดอยู่สามคันเกียร์ด้วยกันนะครับจะมี low high อยู่ตรงนี้ นะครับเป็น manual นะครับ นะครับเป็น manual นะควบคุมด้วยมือนะครับแล้วก็เกียร์ความเร็วจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ไอเกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับสี่ สองเป็นแปดใช่ไหม อ่าแล้วมันสิบหกได้ไงนะครับสี่ สองเป็นแปดมันสิบหกได้ไงมันสิบหกตรงที่ว่ามันมีเกียร์พิเศษครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นแบบไฟฟ้านะอ่าคือมันจะปรับ low และ high นะครับผม low และ high คือมันจะเป็นแปด low และแปด high รวมกันเป็นสิบหกครับท่านผู้ชมนะครับมี option low high ให้ด้วยนะอ่าตัวนี้นะ อ่ามี option low high ให้ด้วยมันก็เลยกลายเป็น เกียร์เป็นเกียร์ลูกผสมระหว่างไฟฟ้ากับ manual นะครับเข้าด้วยกันเนาะ นะครับแต่เกียร์หลักๆก็เป็น manual นั่นแหละนะครับ option เสริม power shift low high ก็เป็นไฟฟ้าเข้ามานะท่านผู้ชม เบาะนั่งก็เป็นลักษณะนี้นะครับอืมผ้ากำมะหยี่นะพร้อม กับ option นะครับปรับตั้ง นะครับ น้ำหนักได้ด้วยนะอ่าตัวนี้ก็เป็นเบรกมือนะครับ อ่าส่วนฝั่งด้านนี้นะท่านผู้ชมนะครับ เอส ซี Valve นะครับผมมีให้สี่ชุดเลยนะครับสองชุด สองชุด ก็เป็น ปล่อยอิสระนะครับเอาไว้ใช้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่มีระบบไฮดรอลิกอีกสองชุดเนี่ยชุดหนึ่งใช้กับแขนกลางครับชุดหนึ่งใช้กับชุดหมุนไถฝั่งด้านขวานะคือรถคันนี้มัน แขนแขนกลางมันไม่ใช้เป็นแบบเกลียวนะมันเป็นแบบไฮดรอลิกเลยเป็นสเปคสูงจากทางยุโรปนะครับแล้วก็ชุดหมุนไถฝั่งด้านขวาเนี่ย ก็ไม่ใช้แบบเกลียวปรับตั้งด้วยมือนะใช้เป็น กระบอกไฮดรอลิกนะครับปรับตั้งด้วยด้วย เอส ซี วี Valve ตัวนี้นะครับ ส่วนระบบ ไฮดรอลิกด้านหลังนะรถคันนี้มันจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับ ปกติทั่วไปแล้วมันจะเป็น manual เนาะมีคันควบคุมต่างๆมากมายนะครับคันโยกนะแต่คันนี้มันจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะไม่ว่าจะเป็น draft control position control นะท่านผู้ชม นะครับมันจะควบคุมที่จุดนี้ทั้งหมดเลยอ่านะครับตัวนี้นะ ขับเคลื่อนสี่ล้อก็เป็นไฟฟ้านะ พี ที โอ ไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ diff lock ก็เป็นไฟฟ้านะคันเร่งมือนะครับ อ่าตัวนี้นะ แทรกเตอร์คันนี้เป็นระบบคลัตช์คู่แบบผสมนะท่านผู้ชมเหมือนกับตัวเล็กเลยนะครับคลัตช์คู่แบบผสมก็คือคลัตช์ตัวรถเป็นคลัตช์แห้งนะ ส่วนคลัตช์ พี ที โอ เนี่ย เป็นคลัตช์เปียกนะครับผมอ่าคลัตช์ พี ที โอ เป็นคลัตช์เปียกเนาะอ่าเหมือนกันกับรุ่นโอจานะอ่า แทรกเตอร์รุ่นนี้ให้ พี ที โอ ปรับรอบมาสี่ระดับนะท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่า เมื่อเช้านี้ก็ได้อบรมนะครับไป มันจะมีรอบไหนบ้างนี่เดี๋ยว ผมจะแจ้งท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ อยู่ในชีตนี่มันจะมี สี่ร้อยสามสิบ นะ ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบ อี แล้วก็ หนึ่งพัน นะท่านผู้ชม นะครับอ่า พี ที โอ รอบเยอะมากนะครับเรามาดูระบบไฮดรอลิกด้านหลังกัน โอ้แดดร้อนมากนะครับระบบไฮดรอลิกด้านหลัง เป็นลักษณะนี้นะเพลาท้ายนะครับเพลาท้ายเป็นแบบ planetary gear นะท่านผู้ชมนะครับหรือเฟืองจักรวาลเนาะนะครับส่วนระบบไฮดรอลิกเป็นระบบไฮดรอลิกแบบกระบอกสูบคู่นอกฝาไฮนะอ่าน้ำหนักยกสูงสุดที่ปลายแขนยกเคลมไว้ที่ ห้าพัน กิโลกรัมนะท่านผู้ชม อุปกรณ์ต่อพ่วง สาม จุด Cat ทูนะอ่าพร้อม แขนลากแบบตะขอนะครับเป็นลักษณะนี้เลย อ่านะครับนี่ตัวไฮไลท์นะครับ ชุดหมุนไถนะครับปกติมันจะเป็นแขนเกลียวอย่างนี้ใช่ไหมนะครับทางด้านซ้ายและด้านขวานะ แต่รถคันนี้ให้เป็นกระบอกไฮดรอลิกมาเลยนะครับเพื่อ อำนวยความสะดวกให้คุณลูกค้าเวลาใช้งานนะแขนกลางก็เหมือนกันนะครับแขนกลางก็ควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมสะดวกสบายเวลาที่เราตั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงคนเดียวนะครับตัวนี้นะออปชั่นคือล้นๆเลยครับท่านผู้ชม ชุดลากพ่วงนะให้มาสองแบบเลยนะครับแบบที่หนึ่งก็คือ แบบหางปลาเนาะที่เราเรียกกันนะครับเป็นลักษณะนี้นะ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบลำโพงนะ เอาไว้ต่อพ่วงกับ ลูกรถสิบล้อได้นะครับตัวนี้นะ เป็นแบบลำโพงมาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามความสูงของลูกเทรลเลอร์นะครับตัวนี้นะ อ่า เอส ซี วี ก็สองชุดนี้ก็เอาไว้ใช้กับ จุดหมุนไถแล้วก็แขนกลางเนาะอีกสองชุดนี้ก็ปล่อยอิสระไว้ใช้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่มีระบบไฮดรอลิกส่วนไอ้ตัวนี้นะครับผมไอ้ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ไว้เชื่อมกับสายลมของลูกเทรลเลอร์นะท่านผู้ชมตัวนี้นะ นะครับระบบ ซับน้ำหนักนะครับผมระบบ การสะเทือนของตู้แอร์คันนี้นะเป็นแบบถุงลมนะนี่นะ อ่านิ่มมากนะท่านผู้ชมตัวนี้ นะครับ อ่าสามารถรับแรงสั่นสะเทือนของรถแทรกเตอร์ของห้องเก๋งตู้แอร์ได้ดีมากนะท่านผู้ชม นะครับออปชันนี้ก็คือ ได้มาแบบล้นๆเลยนะ <laughs> ได้มาแบบล้นๆเลยส่วนโซ่ข้างก็เป็นแบบสไลด์นะท่านผู้ชมตัวนี้นะ อ่าแบบสไลด์นะครับ น้ำหนักตัวรถนะครับน้ำหนักตัวรถนะครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะไม่รวมอุปกรณ์ต่อพ่วง ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผ่านหลังเนาะ อ่าตัวนี้นะ ส่วนไซส์ยางนะครับไซส์ยางหลังนะครับผมก็ จะบอกมาเป็นไซส์มิลลิเมตรนะ สี่หกศูนย์ทับแปดห้า อาร์ สามสิบสี่ น่าจะเป็นเรเดียนนะครับผมถ้าบอกมาเป็นไซส์มิลลิเมตรนะ สิบแปดจุดสี่ สามสิบสี่ นั่นแหละครับท่านผู้ชมตัวนี้นะพร้อมเกาะเวทหลังห้าสิบกิโลกรัมมาด้วยนะครับเพิ่ม น้ำหนักในการตะกุยเนาะนะครับ กระทะล้อปรับระดับได้ห้าระดับนะครับท่านผู้ชมนะครับมีด้านด้าน ด้านคว่ำด้านหงายเนาะแปะนอกแปะในแล้วก็ล้อซ้ายล้อขวาสลับกันห้าระดับนะครับตัวนี้นะ อ่าสำหรับยางหน้าก็ สามสี่ศูนย์ทับแปดห้า อาร์ ยี่สิบสี่ นะครับน่าจะเป็น สิบสามจุดหก นะถ้าผมดูจากภายนอกนะ สิบสามจุดหก วงล้อ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับอ่าวงล้อ ยี่สิบสี่ นิ้วนะ อ่านะครับ warranty รอบคันนะครับสี่ปีหรือ สามพัน ชั่วโมงนะอ่า warranty รอบคันสี่ปีหรือ สามพัน ชั่วโมง นะครับน้ำหนักยกสูงสุดเนาะที่ปลายคันยก ห้าพัน กิโลกรัมเนาะความเร็วเดินทางบนท้องถนน สามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะท่านผู้ชม อ่านะครับ นี่มหินทราหนึ่งร้อยสิบแรงม้านะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับรถแทรกเตอร์คันนี้เนาะราคาไม่แรงนะ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแถมฟรีทันทีอุปกรณ์ต่อพ่วงหนึ่งชิ้นนะชุดใบมีดไดดินหน้านะครับผมตัวนี้นะ อ่านะครับสเปคดีมากนะสเปค ล้นๆเลยทีเดียวอ่า คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแล้วก็ warranty ที่นานแสนนานนะสี่ปีเลย สามพัน ชั่วโมงนะ อ่าแล้วก็ออปชั่นที่ให้มาเนี่ยคือสุดติ่งนะครับท่านผู้ชมคือไม่ขี้เหร่เลยนะครับด้านในก็เป็นลักษณะนี้นะ อ่าเป็นตู้แอร์ที่ประกอบมาจากโรงงานนะท่านผู้ชมนะครับมาตรฐานค่อนข้างที่จะสูงเลยล่ะ นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้นะมหินทราอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูเนาะศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ฝ่ายขายของเรานะ อ่าโทรเข้ามานะครับสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ